เอ๊ะ
เก็บกติกาออกก็ได้นะคะข้างหลังจะได้ฉากสวยกับ
ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้พอเด่นมีแขกพิเศษมาหาเนาะพี่น้องแขกพิเศษคือว่าเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องแต่ว่าเป็นผู้ใดให้พี่น้องได้เบิ่งเอาเนาะแล้วก็พอเด่นก็ถือว่าดีใจพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวมื้อนี้เพิ่นมา จากไสก่อน จาก
ดงหลวงครับดงหลวง
มุกดาหาร ดงหลวงเนาะมาจากดงหลวงเนาะพี่น้องแฟนคลับเพิ่นก็หลายกว่าพอเด่นแน่นอน
ครับ อ่า
ครับเบิ่งว่าเพิ่นเป็นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเด่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับแมงกะบี้ฟิล์มครับผม
ค่ะ MS Studio ค่ะ
อ๋อครับมาหยังนี่ครับเนี่ย
วันนี้
ก็ ซื้อขนมมาฝากยายจันล่ากับหลาน
ใช่แล้วนะ
โอ้เพิ่น
ค่ะ
ครับ
ซื้อขนมมาฝากคุณแม่จันล่า
มีขนมมีน้ำครับ
ค่ะ
กับน้องตังเนาะพี่น้องเนาะ
ผม ใช่แล้ว
กับน้องตั้งแล้วก็เห็นว่าเพิ่นมีหลานพร้อมเนี่ย
อืม
มีขนม
ใช่แล้ว
เพิ่นมีอีคิว
มาฝาก ค่ะ
นำเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า ใช่แล้ว
นี่ค่ะโดนัทนะคะ
กะ ผู้เด่นแฟนคลับผู้เด่นที่มันยังบ่ทันติดตามแม่งกำบีเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ครับผม
ก็ฝากติดตามเล่านำแน่เด้อพี่น้องเด้ออันนั้นก็ช่องเดียวกันปะ
อ่า
MS Studio ค่ะ
MS Studio ฝากนำอีกจักช่องเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับมีสองช่องครับผม
มีสองช่องเนาะ
ครับ
เป็นแฟนกันปะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นแฟนกันเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็คู่รักตั้งไว้ด้วยกันนี่
กูหลักตั้งไว้กันเนาะ
ห่างกัน10 ปีกัน
<laughs> แต่ต่างกันไม่เยอะหรอก
โอ้ครับ
อันนี้ห่าง10 ปี
<laughs> เออ
ห่าง10 ปีเนาะครับก็บ่เป็นหยังเฮาก็ฮักกันคือเก่า
ครับ ไม่เป็นอย่าง ครับผม
ก็ ขอฝากนำเด้อพี่น้องเด้อฝากว่า
ครับผม
พอเด่นกับเพิ่นก็สิทำคอนเทนต์นำกันเนาะพี่น้องต่อไปเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ครับก็เดี๋ยวจะเอาขนมไปให้อินทราด้วยกันเดี๋ยวให้พ่อเด่นนำไปนะ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวผมพอเด่นสินำไปเนาะพี่น้องจักหน่อยเฮาไปพี่น้องครับผม
อืม อืม ครับผม
ครับ พี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิพากันเดินทางไปหาคุณแม่จันลาเนาะครับ ส่องแม่งกระบี่เพิ่นเนาะพี่น้อง
พี่ถ้าไฟไม่ถึงไม่นี่ก็ไม่แจ้งก็เอานี่ไปยืมก่อนก็ได้เด้อเพราะว่ามันมืด
เออน้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่ไหน
มันใส่ท่านได้อยู่บ่
รถมั้งเดี๋ยวเอามาตั้งแบบนี้
เออไปเสียบปลั๊กก็ซื้อนี่เด็
โอ้เฮายางนำหนทางนี่นะ
โอ้บอสเอาไปทายในบ้านปาตาล่าแล้วให้กับเขานะมันสิแสงมันสิสว่างกว่ากันเพราะบ้าน
โอ้อยู่
อ๋อ
คนมันคือ
หันอยู่นี่ก็สว่างอยู่สว่างอยู่
ได้แฟลชก็พอมั้งมีแฟลชแต่มือถือคนละเครื่อง
นี่กว่า
อ๋อได้
อ่ะ
ครับนี่คือ
ได้
ครับผม
หนุ่มแมงกะบี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็
มีไหม
ถ้า
มีน้ำไหม
เพิ่
ว่ามันมืดกับมันเอาได้ด้วยค่ะ
ก็จำได้ว่าหิ้วมาอยู่นะ
นก็มีของมาฝากคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะ
เรียกเอ็มก็ได้
เรียกเอ็มเนาะ
เอา
อืม
เรียกง่ายเด้อเนาะ
ชื่อเหมือนแฟนหนูเลย
อืม
อันนี้ซองของเล็กเอ็มแม่นปะ
อ่า
ค่ะ
เล็กเอ็มนะครับ
ถ่าย
ไปก็สิเริ่มไปพี่น้อง
เก็บ เอ็มเดอร์น้ำอ่ะ
อยู่ในรถเดี๋ยวไปเอา
โอเค
ไป
อยู่ในรถ
ครับเพิ่นก็มาเยี่ยมยามถามข่าวคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะ ประเด็นก็ถือว่า เพิ่นเป็น แขกพิเศษของประเด็นเนาะพี่น้องเนาะคือว่า ไปเอาไปเลย ครับเดี๋ยวประเด็นจะพาเพิ่นไปเฮียนคุณแม่จันลาเนาะ
นี่ก็เป็น ครั้งแรกรอบนี้เราได้เจอ
ครับตอนนี้ประเด็นก็ให้เพิ่นย่างมาทางเฮียนประเด็นเนาะ
แน่นอน
ครับผม น้องตั้งออกมาต้อนรับแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับน้องตั้ง
สวัสดีครับน้องตั้ง
อ้าวผมเจอน้องตั้งแล้วสวัสดีครับน้องตั้ง
เจอตัวเป็นๆ
นะครับ
ครับอันนี้คือน้องตั้งเด้อพี่น้อง
แล้วเนาะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีน้องตั้งนะ
ครับ
ครับผม
ครับ
ไปพาไปพ่อกับคุณยายเด้อ
ครับแมงกะบี้แล้วก็ M นะครับ MS นะครับ
ไป
มาเยี่ยมเยียน
คุณยายสวัสดีครับมีแขกมาหาเด้อมื้อนี้เด้อ
ขออนุญาตครับยายตั้งยายชลาสวัสดีครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
ครับ
ับ
ะยายจันล่าสวัสดีค่ะ
อ่า ก็
ไปเชิญทางในครับเชิญทางใน
งามแท้
โอ้ทำอะไรกันเนาะนะครับเอาใส่เก็บไปเลยนะ
ใส่เกลือเข้าไปเลยเด้อบ่ต้องถอด ใส่เกลือเข้าไปเลย
ครับได้ครับ
แสงมัน
เพราะว่า
โอเค
มีแตะกี้เดียว
โอ้
ตั้งไปเอาเก้าอี้หนึ่งอยู่เฮียนไป
ยก่อไฟคือบ้านเลย
ครับ
จ้า
เก้าอี้หนึ่งอยู่เฮียนมาให้เพิ่นนั่ง
จะเอาอันเก้าอี้มาขึ้นนั่ง
บ้านแม่งก็อยู่กับก่อไฟแบบนี้แหละ
อ่า
คุณแม่กำลังเฮ็ดหยังนี่
จะนึ่งข้าว
เอาสินึ่งข้าวนะ
เพิ่งมานะเพิ่ง
มาเบิ่ง
ครับผม
ซื้อน้ำกับซื้อขนมมาฝากนี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
เอิ้นพี่ดีว่า
อ่า
เอิ้นแม่ที่เฒ่า
เอิ้นแม่แม่ล่ะพอเกินแม่คือกัน
ครับผม
เอาบ่ มาเอิ้นแม่บ่
เอิ้นแม่เอิ้นแม่
ยายชลาครับก็เดี๋ยว
โอเคค่ะ
เอาคุณแม่ลูกก่อน
ขอมาทางนี้หน่อยเนาะ
ค่ะ
คุณแม่ลูกรับของก่อน
นะครับมารับขนมหน่อยนะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ผม ได้ยัง แบ่งกันกินเนาะ
ค่ะน้ำค่ะ
นะครับแล้วก็น้ำ
อันนี้
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์เพิ่นมาหาคุณแม่จันลาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับวันนี้ก็เลยมามืดไปหน่อยครับ
แม่ก็ ครับมามืดไปเป็นหยัง
จริงๆมาถึงกี่โมงนะ
อ่า ครับผม
ถ้ามากลางวันก็
6 โมงกว่า
ต้องลูกต้องโทรไปเพราะว่าไปหาปลา
ครับ เอาไปหาปลา
ครับหาปลา
ค่ะ
เอาไปหาปลานั่นเองทำไมผมถึงไม่เจอ จริงๆผมมาช่วงเย็นแล้วนะ
เหรอ
แต่ว่าไม่มีใครอยู่
ถ้าสิมาหาคุณแม่จังซี่ก็โทรมาหาพ่อเด่นก่อน
โทรมา
เพราะผมยังไม่มีเบอร์เนาะเดี๋ยวก็ขอเบอร์เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเด่นสิบอกว่าอยู่บ่อยู่เนาะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าพระเด่นก็อยู่ในสวนอยู่ในบ้านตลอดเพราะว่านี่ไปเป็นคนไป
อืม ครับผม
อ๋อ
หา
เห็นข้างบ้านเขาบอกว่าไปอหย่างก่อน
เก็บเงิน ไป
ไปขุดมันบ่
ค่ะ
มัน
อ๋อ
ไปขุดมันมั่งไปลุกเบ็ดมั่ง
ครับผม
ขยัน
ขยันจังนะครับยายลานะครับผม
ก็หากินไปนี่แหละค่ะ
ครับ ยายลาครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
56 ปีเดือนพฤศจิกาเต็ม56
อืม
56เอ๊ะเดี๋ยวนะอายุใกล้เคียงกับเพื่อนผมนะแมงกะพรุนนะ
ค่ะ
อ๋อ
แมงกะพรุนประมาณ50ประมาณ55 56นี่แหละ
น้องดังเก่าเก้าอี้มาไว้เนาะพี่น้องเนาะตอบแขก
เอ้าน้องตั้งมาฮะ
น้องตั้งเอาเก้าอี้มาให้นั่งนะคะ
ขอบคุณน้องตั้งครับ
ครับ
เสร็จแล้วเอาเสื้อเฮานะที่เฮาตากไว้
ยังมีผ้า
เอาเฮ็ดเลยเฮ็ดตามสบายเลยเฮ็ด ชีวิตประจำวันเลย
โอ้นะครับก็อันนี้เป็นการก่อไฟแบบไฟฟืนเนาะ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
เดิมๆเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ครับเอ้าตัวนี้คือ
กินกิน
ดา
ไป
<laughs> ชื่ออะไรนะ
รา
แม่ลูกไปแม่มันหอม
ดาราประจำช่อง
ดาราเหรอครับโอเค
ดาราประจำช่อง
ดาราจิ้น
เอาแมงกะบี้ฝากฝากตัวด้วยนะชื่ออะไรอ่ะ
มันบอกให้เพื่อนมาฉีดยาวันนี้เพื่อนมาฉีดแล้วมันยุบแล้ววันนี้เป็นอีก
อ๋อโอเคโอเค
อืม
น้องหมาของยายจลานะครับมีชื่อไหม
ครับผม
น้องกิน
น้องกิน
กินกินออกมาดิลูก
กิน
ครับซื้อกิน
ชื่อกิน
กินกินกิน กินแล้วลูกเร็ว
หมาจันลานะคะ
ก็กินก็ยังฟังไม่รู้เนาะ
ครับ
เร็วเร็วเร็ว
ครับพี่น้องคลิปนี้ผมได้สิถ่าย
ออกมาออกมา
ยูทูบเบอร์เพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแมงกะบี้เด้
ใช่ครับใช่ครับ
นั่นนั่นนั่นไปสนามไปอยู่
อเพราะว่าพอเด่น ก็
ไปอีกแล้ว
พุ่นกัน พุ่นบอนไป
เพิ่นมา
มาทักทายมา
อยู่พุ่น
เยี่ยม
ทักทาย
ใช่ครับ
มาทักทาย
ประมาณนั้นนะ เห็นคนแปลกหน้ามาเพิ่นเลยมาทักทาย
หนามายืน
โอเคโอเค
ไปเร็วลูกเร็ว
นะครับ
เอา
มาเลยลูกไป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 พุ่นไป เดี๋ยวแม่สิหุงข้าว
บ่ยอม บ่ยอมไป
อ่ะ อันนี้ก็คือหวดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ข้าวเหนียว
นี่นะครับ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเหนียว
โอเค
เจตนากำลังจะหุงข้าวเหนียว
ค่ะ
น้องตั้งก็เอาผ้ามาเช็ดอย่างดีเลยนะครับ
ค่ะ
น้องตั้งนี่คือแบบกลัวเปื้อนนะฮะ
โอ้เฮ็ดให้อย่างนี้
เออก็เปลี่ยน
โอเค โอเคโอเคนะครับ น้องตั้งปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
19 จะ 20ครับ
19ย่าง20เกิดเดือนอะไรครับ
มีนาครับ
มีนา
เกิดเป็นมีนา
นี่มันต้นเดือนใช่ไหม
ครับ
โอเคถ้าต้นเดือนมันจะเร็ว นะครับ
ครับผม
ก็19ย่าง20นะครับแต่ว่า
กินนี่คือกินจริงๆเลยนะเนี่ย
นิดหนึ่ง
ครับ
คนไม่มีเลยนะเรา
น้องตั้งออกมาอยู่นอกพี่เด้อ
ครับ
ออกมาอยู่นอกพี่เฮ็ดแต่กินสายยายคือเก่าบ่ต้องเฮ็ดตัวตามสบายเลยเฮ็ดแบบเก่าเ
อ่า อ่า
ค่ะ
คยเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น
โอเค
ว่าจะไปเอามะขามนะครับ
มะขาม
ครับ
มะขามเปียกมะขามอ่อน
มะขามเปียกครับ
โอเคมะขามเปียกมะขามเปียก
นึกว่าต้นมะขาม
ไม่ใช่
ครับ
กินนิ่งเลยอ่ะ
กินชื่อกิน กินแปลว่าเหี่ยนเหี่ยนรู้จักไหมแมงกะบี้
ก็ยังไม่เข้าใจภาษา
ใช่ไหม
ฮะ
อยู่ดีครับ
กินกินคือเหี่ยนนี่เนาะ
ใช่หรือเปล่า
แม่นแม่น
เออมันบ่มีขนเข้าใจบ่เขาเลยเอิ้นกิน
อ่า อ่าเหรอครับผมได้ยินแต่คำว่าเฮี้ยนเฉยๆใช่ไหม
<laughs> เอา
เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยคือสั่นนั่นล่ะ
ไม่มีขน
คุณแม่เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
นะ
หาแนวมาเฮ็ด
นี่ป่านี่แหละแม่ว่าสิอัน
ครับ
นั้นป่านี่แหละเฮ็ดป่า
เออเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อ๋อเฮ็ดปลา
ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะเอากระทะมาทำอะไรผมรู้แล้วนะครับมันมีรูนะครับ
เป็นตัวร่องเป็นตัวร่อง
ค่ะ
จะลองไฟ
อืม
อันบ่เฮอไฟ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคเอ้ยมีแมงตับเต่าด้วยนะฮะ
ค่ะมีแมง
โอ้ปลาช่อนปลาช่อน
ภาษาผมเรียกแมงเหนียง
เออ
เห็นปะ
นะครับโอ้ยอ่ะยายลาครับเมนูอะไรครับเนี่ย
ว่าจะ แกงใส่หน่อไม้ส้ม
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
เลยส้ม
ค่ะหน่อไม้ดอง
อ่ะพ่อเด่น
ครับผม
ค่ะนะ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม
หน่อไม้ดอง
แม่ดอง
โอเคไม้ดอง
อ่า
ค่ะ
โอเค
หน่อไม้ท
นะครับต้องถามพ่อเด่นก่อนนะฮะ
ี่เขาอัดเออเขาอัดขวดนั่นแหละ
หน่อไม้ดอง
แม่
อ่า
คนกำแพงแม่แม่จันล่าเนี่ย
ครับเพราะผมเองก็ไม่ใช่คนอีสานก็เลยแบบไม่เข้าใจ
เพิ่นเลยเว้าไทยนะ
อ๋อ
น่ะคือคนอีสานอยู่แต่ว่าบ่แม่นคนอีสาน
ผมเหรอ ผมเหมือนอีสานไหม
เหมือน
เห็นมีจะบอกว่าเหมือนคนใต้ฮะ
ก็เหมือนทั้งอีสานและเหมือนใต้
ตกลงผมเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
<laughs> คุณยังไม่รู้เลยว่าคุณเป็นคนที่ไหนแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย
ฮะ เอาก็คุณบอกผมเป็นคนอีสานไม่เหมือน
FC บอก
FC เหรอ
ใช่คอมเมนต์มา
ครับ
เอาโอเค
อืม
ตอนนี้ไฟเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับ
คุยกันดิ อืม
แน่นอนครับ สุกเร็วแน่ใช่ป่ะ
อืม
อันนี้คืออุ่นหรือเปล่าครับตั้ง อุ่นหรือหุงครับ
หิวครับ
หุง
หุงเนาะ
หุงใหม่ๆเลย
โอเคข้าวเหนียวแช่ไว้นานไหม
ค่ะ
แช่ไว้ตั้งแต่มื้อสวยตอนบ่ายไม่ตอนบ่าย
โอเคเพราะว่าข้าวเหนียวตามหลักก็ต้องแช่ไว้ก่อน
แช่ไว้หลายชั่วโมง
ให้ข้าวมันอ่อน
แช่ไว้รอแม่มาหาปลา
ครับผมน่าสนุกนะไปหาปลาเนี่ย
เออ มาตัว
จัดไป
เออ
ไป
จัดไปนะครับ
แมงกะบี้ผู้เชี่ยวชาญนะเนี่ย
เออ
ผมอ่ะเหรอ
ใช่
เฮ้ยผมวางมือแล้ว
ฆ่าสัตว์แล้ว แต่ก่อนเนี่ยอะไรนะ
ฮะ
คุณบอกว่าคุณถนัดเรื่องอะไรนะ
ยกครับยกเบ็ด
ยกเบ็ด
ยกเบ็ดเกี่ยว
ไอ้
เกี่ยวเกียร์
อะไรแกง
แมน
ขว้างขว้างเบ็ดดึงเหรอ
ตามหน้า แมน
ไม่ใช่ครับยาจารามันเป็นไม้ไผ่ยาวๆพันยาวๆมีกบเกี่ยวอยู่ตะขอหนึ่ง
ใช่ ใช่ใช่
ค่อยๆเขาเรียกหยกอะหยกครับ
เหมือนแม่ไปเฮ็ด
แต่ปลาช่อนในตัวใหญ่นะครับเวลากินแล้วน่ะคุ้มครับ
ปลาช่อน ปลาช่อนธรรมดาธรรมชาติเฮาแซ่บเด้
แซ่บหลาย
แซ่บ
ครับผม
ว่าเรื่องตกปลาแม่จันล่าเป็น
เออ
เอาแน่นอน
เออเพิ่นตกปลาเก่งเด้
เอานี่นะครับ
ครับเพิ่นกำลังนึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
แมงกะบี้ตอนนี้ไม่ค่า
ที่บ้านเนี่ยที่หมู่บ้านทางข้างใน
เอาน้องตั้งไปเอาอะไรมาครับอ๋อนี่ไง
ค่ะ
หน่อไม้ส้มครับ
หน่อไม้ส้ม
กับ อะไรนางนักเหรอครับ
แมงลักแมงลัก
ลูกสาวทำไว้
ภาษาอีสานเรียกอะไรนะ
แมงลัก
ผักอะไรนะ
แมงลัก
ฮะ
ตู้ครับ
เออผักอีตูครับผักอีตู
ผักอีตู
ภาษากลางเรียกแมงลัก
ค่ะภาษากลางเรียกแมงลัก
อันนี้ไงมาแล้ว
ครับผม
ประเด็นนะ
แม่ย่าแม่ย่ากำลัง
อ่า
เอาแม่ยาย
อืม
กำลังเล่าประวัติ
ใช่แล้ว
แต่ละคนให้ฟัง
ครับ
แล้วก็ความลำบากนะคะว่าเออก่อนแกจะมาได้ที่บ้านเนี่ยทำอะไรยังไงมาก่อน
ครับ ครับผม
ค่ะโอเคค่ะ
เพิ่งมา
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
เพิ่งมาอยู่กับลูกนี่แหละคือว่าพัฒนาการถึง
<laughs>
ว่าเออพอไปได้
นี่คือของฝากเพิ่นเนาะพี่น้อง
ครับผม
ของฝากเพิ่นมาให้คุณแม่จันล่ากับน้อง
แม่
ตั้งก็ถือว่าหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะก็เพิ่นมีน้ำใจมาให้เนาะพี่น้อง
ครับผมอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายจลานะพวกเราจะพายายจลาไปทำอะไรดีพรุ่งนี้
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวยายจลา
อืม
ครับผมน้องตั้งด้วยนะครับพรุ่งนี้ อยู่ที่แถวนี้แหละใกล้ๆโอเค
เอาพ่อเด่นไปนำแม่เด้อ
เออลืมผมเห็น
ยินดีต้อนรับ
อย่าเพิ่งน้อยใจนะครับ
ครับผม
ลืมบอก
ตอนนี้กำลัง
ติดตามยูทูบเบอร์เพิ่นไปนะพี่น้องไปเรียนรู้นำเพิ่นเนาะ
จะจีบยายจันลา
ก็ถือว่า
แล้วก็พ่อ
เพิ่นเป็นครูพ่อเด่นเนาะ
แล้วก็
ใช่แล้วครับ
น้องตั้งนะคะ ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
โอเคครับ
สรุปไปที่ไม่ยายจันลา
พี่ปิ่นก็ต้องขอ
ออกไปนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม